สวัสดีครับ ผม MhorEaRth นะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันนะครับ เรื่องผื่นลมพิษนะครับหรือ urticaria นะครับ โดยในคลิปที่ผ่านมาเรารู้แล้วว่าผื่นลมพิษมีลักษณะแบบไหนนะครับ และการแยกว่ามีเส้นเลือดอักเสบร่วมด้วยหรือไม่เนี่ยแยกอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันต่อนะครับ ว่าผื่นลมพิษเนี่ยนะครับถ้าแยกตามระยะเวลานะครับ เราจะแยกได้ดังนี้คือหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นผื่นลมพิษฉับพลันเนี่ยจะเกิดขึ้นภายใน หก สัปดาห์แรกครับสองคือถ้าเป็นผื่นลมพิษชนิดที่ไม่ฉับพลันนะครับหรือชนิดเรื้อรังเนี่ยนะครับมักจะเป็นได้มากกว่า หก สัปดาห์นะครับโดยวันนี้จะมาดูเรื่องผื่นลมพิษฉับพลันก่อนนะครับผื่นลมพิษฉับพลันนะครับเนาะเวลาเราเห็นลักษณะผื่นลมพิษแบบนี้ภายใน หก สัปดาห์แรกเนี่ยเราควรจะซักประวัติหรือดูอะไรบ้างนะครับเนาะหรือคนไข้ควรจะดูอะไรบ้างว่าเฮ้ยสาเหตุมันเป็นจากอะไรได้บ้าง หรือการรักษาเบื้องต้นก่อนไปพบแพทย์นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับควรดูก่อนว่าเฮ้ยมันมีอะไรกระตุ้นผื่นลมพิษหรือไม่นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการรับประทานอาหารบางอย่างนะครับเนาะโดยเป็นอาหารที่ไม่เคยแพ้มาก่อนก็ได้นะครับเนาะแล้วเกิดผื่นลมพิษภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับในหลักนาทีถึงหลักชั่วโมงนะครับไม่เกิน หก ชั่วโมงนะครับหรือนะครับรับประทานยาใหม่ๆหรือยามีการเพิ่มโดสของยาต่างๆนะครับพวกนี้ก็กระตุ้นนะครับทำให้เกิดผื่นลมพิษได้นะครับเนาะโดยลักษณะเป็นผื่นลมพิษที่เป็นฉับพลันนะครับอืมอย่างอื่นเนี่ยมีการออกกำลังกายนะครับหรืออากาศร้อนหรืออะไรก็กระตุ้นทำให้เกิดได้นะครับเนาะถ้านะครับถ้ามีสาเหตุกระตุ้นชัดเจนเนี่ยเราควรเลี่ยงสาเหตุนั้นนะครับเนาะแล้วถ้าเกิดไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะเราแพ้ยาแพ้อาหารหรือเปล่านะครับเนาะอาจจะต้องเลี่ยงไปก่อนแล้วไปปรึกษาหมอภูมิแพ้นะครับปรึกษาหมอผิวหนังต่างๆว่าเอ้ยเราแพ้หรือเปล่านะครับเนาะเออเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงได้อย่างถูกต้องนะครับเนาะเออในช่วงแรกเนี่ยอาจจะรับประทานยาแก้แพ้ก่อนนะครับแต่เราต้องสังเกตนะครับว่านะครับว่าเรามีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยหรือไม่นะครับเกิดถ้าเกิดมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอาจจะมีเป็นแพ้รุนแรงได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามีหายใจไม่ออกนะครับถ้ามีแน่นหน้าอกนะครับถ้ามีปวดท้องถ่ายเหลวนะครับหรือถ้ามีลักษณะที่วูบหมดสตินะครับเป็นลมหรือความดันตกนะครับพวกนี้นะครับต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยทันทีนะครับยาแก้แพ้อย่างเดียวอาจจะไม่ช่วยนะครับ โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปถัดไปนะครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับเรื่องผื่นลมพิษชนิดเรื้อรังนะครับว่าเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับ